สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องสายป่านคนเดิมเช่นเคย วันนี้เรามาอยู่กับชุดเครื่องเสียงค่ะ ราคาโปรโมชั่นจากปกติราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ค่ะ ลดเหลือ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ เราไปดูกันค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง มาดูในชุด rack กันบ้างค่ะ rack ตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ หก ยู นะคะก็จะมี power นะคะ D หกร้อย CR หนึ่ง แท่นนะคะไมโครโฟนนะคะ Proplus UM สิบเก้า อีก หนึ่ง ตัวปลั๊กไฟอีก หนึ่ง ตัวให้ไปอีกนะคะแล้วก็สายลำโพง ห้า เมตรอีก หนึ่ง สายให้ไปอีก มาดูในส่วนของ mix กันบ้างค่ะ mix ตัวนี้ก็จะเป็น Kevlar นะคะ ซี เอ็กซ์ สี่สิบ นะคะฟังก์ชันสามารถเชื่อมบลูทูธได้ ยู เอส บี สามารถเสียบไมค์ได้ถึง สี่ ช่องนะคะ ตัวนี้ อี คิว Effect ครบ และเรามาดูในส่วนของลำโพงกันบ้างค่ะ ตัวนี้นะคะเบสก็จะเป็นเบสเทอร์โบ สิบแปด นิ้วนะคะ สอง ใบกลางก็จะเป็น A ศูนย์หนึ่ง สิบสอง นิ้ว สอง ใบนะคะ ตัวนี้วัสดุก็นะคะไม้อัดแท้ทนทานต่อการใช้งานแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงกันดูค่ะ
กอดครั้งสุดท้ายของพี่ชายโอบน้องเบาๆได้ศูนย์ภายนอกได้บอกได้สั่งก็พอใจเฮา บุญบ่สมเจ้า เอาสำนี้ก็พอ กอดเพื่ออำลา ก่อนวันวิวาเขาสิพาเจ้าเข้าหอ แม่น้องเห็นดีลูกเคยเศรษฐีเพิ่นรวยทั้งหล่อขอกอดเกลียคอก่อนสิเป็นของ ขึ้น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 นี่สิหอมของพี่ พี่เขาสิได้นั่งดอกของนนก่อนนำลำกันสิห่างกันไปเป็นของเขาผู้ทุกข์ใจคืออายเสียดายเด้ เสียดายแก้มนวลนาง ปากบางบางเขาคงสิจูบเบิดคืนนอนเตียงร่วมหอมใจชมหวานชื่นกินแล้วกล้ำกลืนกินน้ำเนื้อเนียนนวล
สำหรับชุดโปรโมชั่นชุดนี้นะคะหากคุณลูกค้าสนใจค่ะ สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจบริษัทเอกซาวด์ชัยภูมิจำกัด จากปกติราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ลดเหลือ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะโปรโมชั่นนี้นะคะหมดเขตวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ค่ะรีบสั่งซื้อได้เลยสำหรับวันนี้น้องสายป่านก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะมีสินค้าดีๆ ตัวไหนมานำเสนอให้กับคุณลูกค้าได้ติดตามชมแน่นอนนะคะ ติดตามเลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนค่ะคุณและสวัสดีค่ะ